แล้วฉูน้องเขามัวฮะ <laughs> ฉูน้องเขามัวไม่เจ๊กก็ฮะ น้อง น้องเอ้ยน้องปะตอนยอแม่อ่ะ <laughs> น้องปะตอนยอนยอน่ะแม่นะอันยอนยอแม่ละชิตาอันยอนยอแม่ไหนล่ะ หืม ติ๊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  อืมอร่อยเลย มีเด็กอยากนั่ง เฮ้ขอบคุณค่ะ
ครับแป๊บนึงนะ มีซอฟต์แวร์ให้เด็กด้วยนะอยู่แต่อยู่ในห้อง แต่ตัวนี้ยังไม่ค่อยมีอ่ะเดี๋ยวถ้ามืดๆมีอยู่
กินตรงนี้ มีน้องหนาอะไรกินชุนนอเลยอ๋อ <laughs> แมวน้องใส่ได้แล้ว นะ จ้าเอ เอค่ะ เอเอค่ะ ดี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  ดี จ้าเอ พี่น้อง ไอพี่น้องเก่งๆแล้ว ไอพี่น้องเก่งๆแล้วค่ะ หนึ่งอันหนึ่ง เอาเลยเอา แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้วค่ะ พี่น้องแข็งแรงแล้วค่ะ ไอพี่น้องยืนได้แล้วโอ้ยคอแข็งแรงแล้วเอา คุยกัน อะคุยกัน ได้ดุม Em giờ ho cho xia tuôn cho chế num lại ba nên dài Bao số bỏ chuyện qua nên không nhòn hình địa tê là xí lu chua hao mò vị. Ô mẹ á sướng sướng ơ mẹ á qua <laughs> เอาซึ้งเหรอ แม่ร้องเพลงได้ซึ้งมากเลยใช่ไหมอ่ะ แม่ร้องเพลงได้ซึ้งซึ้งเหรอร้องไห้เลย เหงา
จบไปฮะ มือนี่ยังจับไม่โดน นะเจ้า
เหมือนเหมือนสั่งนะแต่ว่าแบบไม่ไปอ่ะเนาะ
อืม มือมันไม่ทำตามที่ใจต้องการ
มือไม่ไปอ่ะ ดูสิดูมือสิดูมือ
อ่ะ นะ นะ นะป๊าป๊าช่วยให้อ่ะ โอเคได้แล้ว
กินไม่เป็น
ได้แล้วกิน จะให้เอาจะให้
กินไม่เป็นหรอก
จะให้
ไม่โฟกัสไงดูดู ไม่รู้ พี่ก็เหมือนเคี้ยวน้องเกอร์พี่อะ
มัน说น้องน้องใสอ่ะ ตัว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  ตัว 嗯，哎，这，嗯嗯嗯，啊啊啊啊！那是谁呢？这这这这这，嗯，啊，ไม่เอาละเอาเอา โอเค อ๋อแล้ว
ไอ้ ไอคนนี้ก็ตื่นด้วยสิ มาม่าก็ทำกับข้าวด้วยสิ ทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลย <laughs> อะไรนะขออะไรนะ
ขออะไรนะ
ขอไปไหน
ขอ
ขออะไร
ซื้ออยู่ในนี้เนาะ ซื้ออยู่ในนี้ป้าไปเอาป้าป่าไปด้านนอกอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวก็มาแล้ว ไม่ต้องขอได้ไหม <laughs> ขอตลอด
ขอ ขอก่อนถ้างั้นอ่ะ
นะซื้ออยู่นี่ ซื้อไม่ได้ขอป้าป้าขอก่อนดิ
ขอ
ขอป้าป้า ขอ
ขออะไร
ไหนขอดีๆดิ ไหนขอดีๆดิ
ขอ ไหว้ด้วยไหว้ด้วยจ้าด้วยขอ
ขอ ขอ ขอไปไหน
อืม ขอไป
ขอไปด้วย <laughs> เออโอลีมา เออแต่ถ้าตอนน้องการขั้นดันเนาะ
ค่ะ แต่ว่าตอนจะลองก้าวจังนั้น
มาแล้วเนี่ย มาแล้ว ไป ร้องให้เดี๋ยวป๊าป๊ามาแล้ว ซื้ออยู่นี่เนี่ยหนูเรียกป๊าป๊าไปเอานั่นน่ะไปเอาขนมนี้แป๊บเดียวเอง น้องลมอ่ะ น้องลมอ่ะโอเคนี่ไปเดี๋ยวป๊าป๊าเอาของเนี่ยเอาขนมเนี่ยป๊าป๊าเอานมนมนั่นน่ะก็พอแล้วนะซื้ออยู่นี่หรอเดี๋ยวป๊าป๊าอยู่นี่ เออน้องลมอ่ะ นั่งนี่แป๊บนึงป๊าป๊าไปเอาของนั่นน่ะเดี๋ยวป๊าป๊ามาแล้วเดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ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 เดี๋ยว
จะเป็นยองจะเป็นยองอันนั้นนั่งลงแม่มาก็ไม่ไป
เฮ้ยนะเฮ้ยนะป้าป่านะ ป้าป่าอยู่นั่นน่ะ
ลงมาม่าก็ไม่ไปนะมาม่ากับพี่น้องก็ไม่ไปลูก โอ้เดี๋ยวก็มาแล้ว
มา มา
เวอร์ชิบเพ่งเลยซื้อ
อ่า มามามาอ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหาย ซื้ออาวานตัวนี้ ซื้อดูนะดูดู ตุ้ม ดูนะ ตุ้ม อ้าว ไม่ล้มอ่ะ
ของซื้อนี่ไม่ใช่ล้มแบบ เรียงนะนี่คือ ล้มตัวใครตัวมัน
เออเอาใหม่ เอาใหม่นะลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ล้มละ เออ สวยๆละ ซื้อถีดใส่เลย ซื้อถีดใส่เลย ซื้อถีดเลยถีดตรงนี้ นะ โอ้สวยจังเลย ถีดตรงนี้อ่ะ อุ้ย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 จี โอ้สวยๆเนี่ย วัดใหม่
ลุกหน่อยป๊าป๊ารอแล้ว ป๊ามาแล้ว ไหนไหนดูสิ ป๊าป๊าทำอะไรอ่ะป๊าทำอะไรตรงนู้นอ่ะ เห็นไหม นู่นอยู่ตรงนู้น Lawm nej saib saib kuv tus me ntxhais mas nws txhoj pob mas txhoj li no.
มีหยดจ้าง
Ib tug me nyob pem no, ho ib tug loj mas nyob nram no, nws nce rau saum no ib nrab saum no na. Saib saib pom ib thib sim mus saum no.
น้อง น้อง อีชิน้องป้องก็จ้านะ น้องตัวจุนนนะ น้องป้องก็จ้าเกี้ยฮะน้องตัวแล้วนะน้องป้องก็จ้าเกี้ยนะ โมลูนอที่กระเตยไล่เจ เต็กของน้อยเจป้องตาลีเลย เต็กของไอ้จงสอนน้อยเจป้องตา เตยามละเฮาน้อยเจ โอ้ปลูเตเชาโนตาลีเออ เอ้ยโยโชลิเตีย ว่าพูดเลยโลที่น้องกูเจตาฮอหลินสีเดียวโล เด็กดีมากค่ะ ทำแตงโมแล้วก็เช็ดเอง ทำแตงโมเลอะแล้วก็เช็ดเองนะคะ อันนี้ ซื้อ <laughs> กะละมัง <laughs> นะ ไม่อ่ะขอบคุณค่ะ ไปอีกแล้ว นี่